สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินเอกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับตัว วิธีการเปลี่ยนนะครับ ชื่อคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับตัว Windows 10 นะครับ ซึ่งเราสามารถนำไปประยุกต์กับใช้กับ Windows 8.1 หรือว่า Windows 7 นะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนนั้นเหมือนกันนะครับ ถามว่าวิธีการเปลี่ยนนั้นเปลี่ยนไปเพื่ออะไรนะครับ ก็คือเปลี่ยนสมมุติว่ากรณีที่เรามีคอมพิวเตอร์นะครับในบ้านหลาย ๆ เครื่องนะครับ อาจจะตั้งเป็นคอม A คอม B คอม C คอม D หรือชื่อสั้นๆนะครับ เพื่อให้เราเรียกได้สำหรับเวลาการแชร์ไฟล์ต่างๆนะครับ ซึ่งนะครับ อันนี้เป็นวิธี basic นะครับสำหรับ เป็น basic เลยนะครับ วิธีการรีชื่อคอมพิวเตอร์นะครับ วิธีการนะครับก็คือทำอย่างไรนะครับ ให้ทำการคลิกขวาที่ This PC แล้วก็เลือก Property นะครับ เมื่อเราเลือก Property มาเรียบร้อยนะครับเอาในช่องที่เป็น Computer Name นะครับ ตัวนี้ให้เรากดที่เป็น ตรงนี้เราจะเห็นชื่อที่เป็น Computer Name ก็คือหลังจากที่เราทำการลง Windows เสร็จนะครับ Windows 10 Windows 8.1 หรือ Windows 7 นะครับ ตัวนี้มันจะถูกทำการ generate ขึ้นมานะครับจาก Microsoft จาก Windows เองนะครับ ซึ่งบางคนไม่ต้องการให้เป็นชื่อยาวนะครับ อยากให้เป็นชื่อสั้นๆนะทำอย่างไรนะครับ อาจจะเป็นตั้งอาจจะเป็นชื่อคอมพิวเตอร์ขีดแล้วก็ชื่อเล่นหรืออะไรบาบาก็ว่ากันไปนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับก็คือกดที่ Change Setting นะครับ เมื่อเรากดที่ Change Setting เรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการกดที่ Change อีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ to rename this computer นะครับ ก็กด change จากนั้น computer name นะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนเป็นชื่อที่เราต้องการนะครับพอดีผมจะเปลี่ยนจาก ชื่อ desktop นะครับ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น desktop ขีด it นะครับ ผมก็ทำการพิมพ์ นะครับ ชื่อ computer name นะครับ ชื่อคอมพิวเตอร์นะครับ ให้กับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ โดยคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องก็ ที่อยู่ภายในบ้านห้ามตั้งชื่อเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมันจะงงนะครับสำหรับ Windows นะครับ เวลาการแชร์ไฟล์ต่างๆนะครับ ก็วิธีการตั้งก็ทำการตั้งนะครับ จากนั้นก็กดโอเค นะครับทำการกดโอเค จากนั้นจะเป็นการเซฟค่านะครับ เมื่อทำการเซฟค่านะครับ เมื่อเราทำการกดโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวตัว Windows จะให้ทำการ restart คอมพิวเตอร์หนึ่งรอบเห็นไหมครับ You must restart your computer to apply change นะครับ this change ก็แปลว่าคุณ ต้องทำการ restart เพื่อทำการเปลี่ยนชื่อคอมพิวเตอร์ name นะครับ เมื่อเราทำการกดโอเคนะครับ คอมพิวเตอร์ก็จะทำการ restart นะครับ ให้เลือกกด restart now นะครับ ก็เป็นการ นะครับ restart คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับตัว Windows 10 หรือว่า Windows 8.1 หรือว่า Windows 7 นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเมื่อเราบูตขึ้นมาเราก็ทำการกด property แล้วก็ดู view อีกที ดูช่อง computer name มันก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับ ก็สำหรับนะครับวันนี้เป็นทิปง่ายๆนะครับสำหรับบางคนที่เพิ่งทำการศึกษาตัว Windows นะครับ วิธีการผมก็จะมาสอนวิธีการ rename คอมพิวเตอร์นะครับ ก็ท่านไหนที่ชอบติดตามทิป Windows ต่างๆ ก็สามารถ Subscribe ภายใต้วิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ